بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับ ยายะทางนำได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีมาน ที่รักและเคารพทุกท่านครับ วันนี้นะครับอยากนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของมารยาทในการรับประทานอาหาร นะครับมารยาทการรับประทานอาหารก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นมารยาท ที่คนที่เป็นมุสลิมแล้วจะต้องพยายามที่จะต้องปฏิบัติ นะครับให้เป็นไปตามมารยาท ที่อันอิสลามสอนนะครับพวกเราเป็น บ่าวของอัลลอฮ์อยู่ในศาสนาอิสลามเป็นมุสลิม อยู่ในศาสนาอิสลามเพราะฉะนั้นเราก็เหมือนกับเป็นภาพของอิสลาม เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราก็ควรที่จะปฏิบัตินะในสิ่งที่เป็นมารยาท มาดูท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับสอนศาสนา อย่างไรนะครับสอนศาสนากับลูกหลานอย่างไรนะครับ ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมีหะดีษรายงานจากอบีฮัฟเซน นะครับอุมัรอิบนุอบีซะลามะห์อับดุลลาฮิอิบนุอับดุลอาซัดรอฎิยัลลอฮุอันกอลได้กล่าวว่า นะท่านได้กล่าวว่ากุนตุกุลามันฟีฮิจรอซูลุลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฉันได้เป็นเด็กที่อยู่ในการดูแลของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ในวันหนึ่งเนี่ยนะครับ ฉันเนี่ย มือนั้นนะครับ ตอตีชูฟิซุฟฮะนะก็มือไฟไปหมดเวลาจะกินอาหารก็เอื้อมตรงนั้นเอื้อมตรงนี้เอื้อมเอื้อมตรงนู้นนะครับ มือไฟไปหมดเมื่อเป็นอย่างนี้ก็ลาลีรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกว่ายากุลาม โอ้เด็กน้อยเอ๋ย ซัมมิลละนะครับจง กล่าวบิสมิลลาห์ คือประเด็นของมันอยู่ที่ว่าเด็กคนนี้นะครับ ได้หยิบตรงโน้นทีตรงนี้ทีอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ ผิดมารยาทท่านรอซูลก็เริ่มสอนแต่ไม่ได้สอนประเด็นนั้นอย่างเดียวนะครับเริ่มด้วยกับท่านรอซูลบอกซัมมิลละจงรับประทานอาหาร ด้วยการกล่าวบิสมิลลาห์เวลาจะรับประทานบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม วะกุลบิยามีนิกแล้วก็จงกินด้วยมือขวาของท่าน วะกุลมิมมายะลิกแล้วก็จงกินในสิ่งที่มันอยู่ใกล้ตัวท่าน อันนี้ประเด็นประเด็นที่เกิดก็คือเขาหยิบตรงนั้นหยิบตรงนี้หยิบตรงนั้นท่านรอซูลก็จงบอกว่าจงกินจงรับประทานสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าท่านนะครับ นี่คือประเด็นหลักที่เกิดขึ้นแต่ท่านรอซูลเติมไปสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องของการกล่าวบิสมิลลาห์สองการกินมือขวาแล้วก็สามประเด็นประเด็นหลักอยู่ประเด็นที่สาม นะครับนี่คือเทคนิคการสอนของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปัญหาเกิดหนึ่งเรื่องแต่สอนเพิ่มไปอีกสองเรื่อง แล้วก็เอาเรื่องที่เกิดเนี่ยมาไว้ข้างหลังนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องพยายามที่จะสอนลูกหลานของเรา โดยเฉพาะยิ่งเวลาสอนวัยเด็กเป็นยังไงท่านซอฮาบะห์เด็กท่านเนี้ยได้บอกว่าวะมาซาลัตติลกะ จะมะตีบะดูมันก็คือมารยาทที่ฉันจะปฏิบัติแบบนี้ตลอดไปนะครับเป็นหะดีษมุตตะฟะกุนอะลัย ท่านพี่น้องที่รักศรัทธาชนที่เคารพเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญที่สุดนะครับของการ การสอนเด็กๆเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ต้องสอนตั้งแต่วัยเด็กนะครับลูกหลานของเราเนี่ยมีอายุห้าขวบสามขวบสี่ขวบห้าขวบเริ่มสอนเลยมารยาททุกสิ่งอย่างเนี่ยพยายามรีบสอนไว้ตอนนั้นเพราะว่าเมื่อเด็กได้เรียนในช่วงนั้นแล้วเนี่ยเด็กจะจำติดตาติดใจเหมือนกับซอฮาบะห์เด็กของท่านนี้ นะครับ ท่านก็บอกว่าตั้งแต่วันที่ท่านนบีสอนฉันให้กล่าวบิสมิลลาห์แล้วกินด้วยมือขวาแล้วกินสิ่งที่อยู่ใกล้เนี่ย นะครับมันเป็นอะไรที่ฉันติดตัวไปตลอดไปนะติดตัวไปตลอดเลยไม่จะไม่ลืมอีกเลย นี่คือหลักสำคัญนะครับที่อยากจะฝากกับ ท่านผู้มีอีหม่านที่รักและเคารพทุกท่านนะครับว่า เวลาเราสอนลูกสอนหลานของเราต้องรีบสอนตั้งแต่วัยที่เขายังเป็นเด็กเล็กอยู่หลังจากนั้นเขาจะจำและเขาจะไม่ลืมนะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องฝึกปฏิบัติแล้วที่สำคัญที่สุดนะครับเมื่อเราเป็นมุสลิมเราต้องเอามารยาทของอิสลามมาใช้ไม่ว่าจะเป็นมารยาทที่อยู่ในคัมภีร์อัลกุรอาน นะครับเป็นหรือมารยาทที่อยู่ในหะดีษในสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ต้องพยายามที่จะเอามาสอนสั่งกันทุกครอบครัวนะครับ พี่น้องที่รักเมื่อเราทำอย่างนี้นะครับอิสลามจะเป็นศาสนาที่สวยงามในสายตาคนทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตจากลา ไปด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์